บอกก็คือขอเท้าความเท้าตีนเท้าอะไรก็แล้วแต่ ก็พี่สโนก็รู้สึกเจ็บคอ ไม่ได้เจ็บคอหรอกคือรู้สึกคอแห้ง คอแห้งเหมือนเราแพ้ผงชูรสอะถ้าใครแพ้ผงชูรสจะรู้นะคะว่าคอแห้งอะมันเป็นยังไงนะ ก็อาการนั้นแหละเป็นเดือนแล้วพี่สโนก็เอ๊ะ กูติดโควิดหรือเปล่าว่า <laughs> จะตรวจก็ไม่กล้าตรวจนู่นนี่นั่นหลายจิตหลายใจอ่ะพอตรวจโควิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอทำใจมาสักพักใหญ่ๆเป็นเดือนแล้ว แล้วก็ได้ฤกษ์ได้ยาม ซื้อที่ตรวจมาแล้วนะ ซื้อมาตั้งนานแล้วนะ เพิ่งจะได้ฤกษ์ได้ยามตรวจเมื่อวาน ตรวจโควิดเมื่อวาน เอ่อ แล้วก็ ไม่ติด พอไม่ติดโควิดเสร็จ อ่ะ หาสาเหตุอีก คือทำกับข้าวกินเองก็ไม่ได้มีผงชูรส ไม่ได้ใส่ผงชูรส อ่ะ แล้วคือเป็นอะไรทำไมคอแห้ง ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนึกออกไหม คือตอนนี้เวลาเรา เอ่อ สถานการณ์ สถานการณ์นี้เวลาเราเป็นอะไร เราก็จะคิดว่า เอ้ย ติดหรือยังวะ เป็นโควิดหรือเปล่าวะ คืออาการมันก็ อาการแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนึกออกไหมคะ มันเจ็บคอบ้างอะไรบ้าง มีน้ำมูก คันเนื้อคันตัว หรืออาจจะไม่มีอาการอะไรเลย แล้วก็ติดนึกออกไหม แล้วพี่สโนก็เลย อ้าว กูไม่ติดแล้วก็หาสาเหตุต่อไป กูเป็นอะไรวะ ก็เลยไปซื้อยา ซื้อยา แก้อักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบ ก็คือได้ ได้ตัวนี้มา คือรู้ไหมว่า โคตรดีเลยกินไปเม็ดเดียวนี่ กินไปเม็ดเดียวแล้วก็ลืมไปเลย เขาให้กินเช้ากับเย็นหลังอาหาร แล้วพี่สโนก็ลืม กินไปเม็ดเดียวแล้วตื่นมาวันนี้ก็คือมันไม่ได้มีอาการคอแห้งหรือ หรือรู้สึกแบบสักๆคอเหนียวคออะไรอีกเลย ก็เลยลืมไม่ได้กิน พอมันนึกขึ้นได้ เอ้า เฮ้ย กูลืมกินยานี่หว่า ถ้าเรา เราเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็จะ จิตใจจดจ่ออยู่ตรงนั้นทั้งวันทั้งคืนทุกเวลาตลอดเวลาจนกว่าจะหลับ นึกออกไหมคะ พอตื่นมาก็จะจิตใจจดจ่ออยู่กับตรงนั้น แต่พอตื่นมาแล้วรู้สึกว่า อ้าว มันไม่ได้มีอะไรอ่ะ มันก็เลยลืม มันนึกขึ้นได้ อ้าว กูต้องกินนี่ เดี๋ยวต้องกินอีกเม็ดนึง ก็คือกินแค่นี้ พี่สโนเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้กินยาเยอะ ส่วนมากจะรักษาด้วยสมุนไพรก่อน ก็คือแบบว่า เป็นคนไม่กินน้ำเย็นอยู่แล้ว นานๆจะกินทีนึง นานๆอ่ะ นานๆจริงกินทีนึง น้ำ น้ำเย็นน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ ก็คือแบบว่ากินขิง กินข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรพวกนี้อยู่แล้วอ่ะ รักษาตัวเองโดยแบบอย่างนี้อยู่แล้วไง ไม่ได้เป็นอะไรก็คือแบบชอบกินพวกผัก พวกสมุนไพรอยู่แล้ว เวลาต้มยำก็จะกินข่าตะไคร้ไปด้วย แล้วเวลาเป็นอะไรเจ็บคออย่างเงี้ย เราก็พยายามกินน้ำอุ่น แล้วก็ กินขิง กินน้ำต้มน้ำอะไรก็อะอะไรไปเรื่อยเปื่อย แล้วมันไม่หายก็เลยมาเจออันนี้ อ้าว เสือกหายวะ คือดีมากอะ จากเหนียวเหนียวคอแสบคอ ไม่เชิงว่าแสบมากนะ มันเหนียวคออ่ะ มันเหนียวคอแล้วรู้สึกคอแห้ง คอแห้งมาเป็นเดือนๆ พอกินอันนี้ไปเม็ดนึงแล้วก็ อันนี้ค่ะ ไปหาซื้อนะคะ ไปหาซื้อเอา เออ มันหายจริงอะจากเป็นเดือนแล้วแบบว่า ลืมไปเลย พอกินไปเม็ดเดียวลืมไปเลย มันไม่มีอาการแล้ว แต่ต้องต้องขอซ้ำอีกเม็ดนึง ถ้าคนที่กินยาเยอะๆ อะไรนิดอะไรหน่อยก็กินยากินยา มันจะเป็นคนดื้อยา พอกินยาอะไรไปมันก็ไม่ค่อยหาย แต่พี่สโนอ่ะ พอเจอยาอะไรเข้าไปนิดๆหน่อยๆ ที่คิดว่าแรงแล้วสำหรับตัวเอง แต่สำหรับคนอื่นอาจจะอ่อน พี่สโนก็หายหายง่าย แต่ถ้าเวลาพี่สโนไม่สบายหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย พี่สโนก็จะนอนให้เยอะๆ เพราะว่าเป็นคนนอนน้อย อดหลับอดนอนมันก็ทำให้เราป่วยง่าย ก็จะนอนเยอะๆหน่อยนึง แต่ช่วงนี้ก็พยายามนอนให้เยอะแล้วก็ไม่ได้ มันก็ยังเพลียสะสมมา ยี่สิบ กว่าปีเนาะ นอนน้อยมา ยี่สิบ กว่าปีจะให้แบบนอนทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ได้ สถานการณ์แบบนี้จะมานอน อดตายหาพอดี ก็มันจะนอนเยอะไม่ได้ก็เลยต้อง มันก็เลยเจ็บคอต่อไป สรุป อ้าว ไปกินยา หายาตัวนี้มากินดีมาก คนอื่นลองกินดูนะคะ ที่ใครไม่ดื้อยาลองกินดู แต่พี่พี่สโนอ่ะ ไม่ดื้อยา เออ ถ้าคนที่ดื้อยาลองกินดูค่ะว่าจะหายไหม แต่พี่สโนไม่ดื้อยาก็เลยกินแบบ กินอะไรไปนิดๆหน่อยๆอ่ะ เจอยานิดๆหน่อยๆก็ ก็หาย แล้วทุกวันนี้ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็กลัวกลัวแพ้ เพราะว่าเกิดมาจำความได้นะ จำความได้โตมาก็ฉีดยาไม่ถึงสิบครั้งเลย ถ้าไม่ป่วยจริงๆไม่เคยฉีดยา เคยแบบป่วยจริงๆจังๆแล้วแบบมัน เป็นอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วมันไม่หายสักทีก็เลยไปฉีดยาแค่ครั้งเดียว แล้วก็วัคซีนตอนเด็กๆแค่นั้นเอง นอกนั้นก็ไม่เคยฉีดยาอะไรเลย ก็เลยกลัวว่าจะแพ้ยาก็เลยไม่กล้าฉีดวัคซีน เพราะมันมันมันแรงสำหรับพี่สโนว์พี่สโนว์ก็คือกินยาก็หายแล้วอะแต่ถ้าอะไรที่มันเข้าเส้นเลือดแรงเกินไปก็กลัวก็เลยไม่กล้าฉีดนะ ทุกวันนี้ยังไม่กล้าฉีด ก็ป้องกันตัวเองออกบ้านน้อยลง เวลาออกบ้านก็ใส่ถุงมือ พกแอลกอฮอล์ฉีดทุกสิ่งอย่างที่เราจะจับ รับเงินทอนเราก็ต้องฉีด จับถุงที่เขาให้เรามาถุงแบบว่าถุงใส่ของใส่อาหารอะไรเงี้ยก็ฉีดแอลกอฮอล์ แล้วก็ใส่ถุงมือฉีดถุงมือทุกครั้ง ทุกครั้งที่หยิบจับอะไรสาธารณะ เพราะฉะนั้นคือใครที่เจ็บคอหรือว่าใครที่เป็นโควิดอยู่มีอาการเจ็บคอหรือว่า ต่อมทอนซิลอักเสบหรือมีเสมหะลองลองกินไอ้ตัวนี้ดูค่ะ มันน่าจะคือมันต้องละลายเสมหะใช่ไหมคะถ้าเกิดว่า ใครเป็นโควิดใช่ไหมต้องละลายเสมหะใช่ไหมลองดูค่ะ คืออาการคอแห้งเหนียวคอเหมือนมีอะไรแบบ เหมือนมีอะไรเมือกๆมาติดคอหรือคอแห้งๆอ่ะคือน้ำลายไม่ลงเนี่ยพี่จะลองกินน้ำวันละ เกือบสองลิตรนะเพราะว่ารู้สึกว่ากลืนน้ำลายแล้วมันฝืดคอกลืนน้ำลายไม่ลงแต่กินข้าวกินอะไรได้นะคะพอกลืนน้ำลายไม่ลงพี่สนุกก็กระดกน้ำพอกระดกน้ำเสร็จอ่ะกลืนน้ำลายมันก็ไม่ลงอีกก็ต้องกระดกน้ำไปเรื่อยๆวันนึงก็คือประมาณสองลิตรได้นะ แต่มันก็ไม่หายพอเราไม่ได้กินน้ำพอกลืนคนเรามันต้องกลืนน้ำลายตลอดเวลามันก็เป็นอีกแล้วมันรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกรำคาญตัวเองอะนึกออกไหมคะ ก็เลย อ่ะ ตัดสินใจไปซื้อยา กูไม่ติดโควิดแล้ว ตอนแรกก็นอยอยู่เป็นเดือนกูติดโควิดหรือเปล่าว่าหาสาเหตุ เป็นอะไรว่าแพ้อาหารผงชูรสก็คือทำกินเอง ก็มันไม่มีอะไรที่แพ้ กินเผ็ดกินเปรี้ยวกินหวานไหมวันนี้ นั่งนึกอย่างเงี้ย วันนี้กูกินอะไรไปว่าอาหารรสจัดหรือเปล่า คือเหมือนคนแบบว่า บ้าบอไปแล้ว <laughs> ก็เลยแนะนำนะ แนะนำมันดีมาก ลองกินดูพี่สนุไม่รู้ว่าคนที่ดื้อยาจะ จะกินแล้วหายไหม จะเป็นยังไงนะ ลองแต่ว่าลองก่อน ลองก่อนละกัน สองตัวเนี้ยดีมาก อันนี้ก็ผสมน้ำหนึ่งแก้ว แล้วก็กินอันนี้พร้อมกับน้ำ น้ำ น้ำยาละลายเสมหะเลย อันนี้คือเป็นผงละลายเสมหะนะคะ ผงละลายเสมหะ เป็นผงชงกับน้ำ พอชงชงให้ละลายเสร็จแล้วเราก็ยาหนึ่งเม็ด แล้วก็กลืนไปเลยค่ะ อันนี้หลังอาหารนะ หลังอาหารทั้งคู่ พร้อมกันไปเลย ได้ หมอบอก ก็วันละหนึ่งซองพอนะคะ อันนี้วันละหนึ่งซอง อันนี้ก็คือเช้าเย็น ลองหาซื้อดูค่ะ ยี่ห้อเนี้ย ไม่รู้อะ ลองดูกับใคร ลองไปหาดูค่ะ ใครที่แบบว่าเป็นโควิดเจ็บคอหรืออะไรเงี้ย ลองดูนะคะ เผื่อจะมีประโยชน์นะ